เดี๋ยวแม่พัชราเพชรล้ำจะลำถวายแม่ฮันนี่ศรีอิสานนะคะ เอาเลยแม่
เสียงแหบอย่าว่ากันเด้อแม่ฮันนี่เด้อลูกเสียงดีมาแย่งในคลิปหลายๆเด้อ เสียแรงก็น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
คือบ่มาฟ้อน มาแม่มาฟ้อนแม่
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนซื้อผ้านวมผ่อนหมอนข้างวังเชยแล้วพี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยอายหน้าหายตา อายคงไม่มีข้างเคียงไม่แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บบ่รักไปหาเข้าข้างเดียว เมียบางหน้าก็ปล่อยในแวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแลเป็นอย่างบ่แตงคอยสองแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกลายเจ้าชู้ชีกอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มกินมาอายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ขันบ่เอาสร้างมาขอมามันเลยเฮงตั้งท่ามันไอดินแล้วป่าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือมันยังเสียงเองร้อง ได้สู่ขอ ก็ยังอา
ป๋าเสียงดีหลายอีแม่เจ้าเสียงเศร้าแหบเด้อ
เด้อเสียงดี